ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ของชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ จะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย ดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาว ตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบเอ็ด วันหลังจากนี้ มาเป็นคำพยากรณ์ที่เจ้าชะตาสามารถที่จะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ ซึ่งสามารถฟังได้ทั้งความเป็นราศีและลัคนาเกิดนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ สอง พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีน ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ หก พฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎค่ะ นี่ก็คือการโคจรย้ายของดาวในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ ท่านอยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำราศีค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมา ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่าน ตั้งแต่ในช่วงของกลางเดือนเมษายนเป็นต้นมา เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรทางสติปัญญา ส่งผลให้ดวงชะตาของตัวท่านจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตามักจะมีโชคโอกาสความสำเร็จที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ บางท่านก็มีโชคในเรื่องราวของการติดต่อการสื่อสารการเจรจา โชคทางการเงินก็จะมีเกิดขึ้น ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคในช่วงของระยะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคนะคะกับตัวเลขของเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะลองหยิบธนบัตรในกระเป๋าสตางค์เลือกตัวเลขหนึ่งใบนะคะ ออกมาแล้วเราก็ลองเสี่ยงโชคดู บางครั้งก็อาจจะมีโชคจากตัวเลขในธนบัตรค่ะ ในวันที่สองพฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรถอยหลัง กลับเข้าสู่ในราศีมีน และใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมีนเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะไม่ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกระเรือนชะตาของตัวท่านสักเท่าไหร่ อิทธิพลของดาวพุธเมื่อโคจรถอยหลังก็มักที่จะอ่อนแรงหรืออ่อนกำลังค่ะ ในวันที่สี่ วันที่ห้าพฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภค่ะ ที่จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ ตลอดจนในมุมของตัวโชคลาภจากการทำงาน บางท่านก็อาจจะมีโชคในมุมของตัวการเงินที่จะเกิดขึ้น เจ้าชะตามักจะมีโชคจากผู้ใหญ่คนผิวขาว หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคจากสุภาพสตรีค่ะ ในวันที่สี่พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ที่เราเรียกกันว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของการเล็งราศีหรือลัคนาของตัวท่าน ย่อมส่งผลกับเรือนชะตาของตัวท่านโดยตรง ซึ่งตัวดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอลิ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะค่ะ เมื่อโคจรเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลม จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวโชคลาภก่อน เจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นในมุมของตัวโชคลาภที่จะได้จากคู่ครองคนรัก หรือมิตรสหายเพื่อนใหม่ ในมุมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เจ้าชะตามักจะมีคู่ครองคนรักเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน คนโสดมีโอกาสได้เจอคนรู้ใจนะ บางท่านก็อาจจะเจอคนรักนะคะ จากการเดินทางหรือการเข้าสังคมด้วยค่ะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบเก้าพฤษภาคม ในวันที่หก วันที่เจ็ดพฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายจากการเดินทาง บางท่านอาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บางท่านก็อาจจะเจอโจทย์งานยากหรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมีความเครียดหรือความกดดัน ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องราวของความผิดใจหรือเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างท่านกับผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนผิวขาว ในวันที่หกพฤษภาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวพุธจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสและตัวพระราหู ดาวทั้งสี่ดวงนี้อยู่ในตำแหน่งของการตีโกณถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะ ส่งผลดีค่ะ เมื่อดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ เป็นดาวคู่เจรจา วาจาของท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ เจ้าชะตามักจะมีโชคในมุมของการสื่อสารการเจรจา ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสก็ให้ผลดี เจ้าชะตาจะมีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด มีทักษะไหวพริบปฏิภาณดีในการสื่อสารการเจรจา ส่งผลดี ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวพระราหู ยิ่งมีผลในเรื่องราวของตัวกำลังในเรื่องราวของการเจรจา วาจาของท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ เป็นช่วงที่วาจาของท่านจะให้ผลดี ประกอบกับดาวทั้งสี่ดวงนี้อยู่ในเรือนของความเป็นภพปุตตะ เป็นภพที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านส่งผลดีค่ะ ในวันที่ แปด วันที่ เก้า พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคในมุมของตัวการเงินที่จะมีเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะมีโชคฟลุกๆจากการเดินทางหรือการเข้าสังคม บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภปากหรือของขวัญของกำนัน โชคในมุมของตัวการเงินก็จะมีเกิดขึ้น แต่การเงินที่ได้มาก็อาจที่จะเก็บหรือรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่ จะเป็นลักษณะของการเงินที่ผ่านมือได้มาแล้วก็อาจจะมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยออกไป ในวันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะคะ จะมีเรื่องราวของความยุ่งวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับในมุมของตัวการเงิน อาจจะเป็นสถานการณ์ของการหมุนเงิน หรือมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องราวของตัวการเงิน เหตุแห่งตัวรายจ่ายในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะหมดไปกับการเดินทางหรือการเข้าสังคม ตลอดจนในมุมของญาติสนิทมิตรสหาย แต่ถ้ามีเหตุในเรื่องราวของตัวการเงินที่จับจ่ายออกไป ก็มักที่จะมีโชคลาภที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกทั้งเจ้าเจ้าชะตาเองก็มีทั้งบริวาร คู่ครองนะคะ แล้วก็มีโชคลาภฟลุกๆที่จะเกิดขึ้นด้วย ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ เมื่อดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของราศีธาตุน้ำ จะให้น้ำหนักของความเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศก่อนค่ะ วินาศโคจรอยู่ในเรือนของความเป็นมรณะ ก็จะกลับกลายเป็นเรื่องดี อุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวของความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไป ศัตรูคู่แข่งขันหรือเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บ ความสูญเสียหรือความเสียหาย ก็ไม่สามารถทำอะไรกับเรือนชะตาของตัวท่านได้ กลับกลายเป็นเรื่องดีที่ดาวอังคารจะไม่ส่งผลเสีย แต่อิทธิพลของตัวดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ ปุตตะหมายถึงโชคลาภนะคะ บุตรบริวาร ยวดยานพาหนะตลอดจนคนที่อ่อนวัยกว่า เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ เพราะบางครั้งบริวารอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตา ควรระมัดระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะของบริวารให้ดีค่ะ ดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ อุปสรรคปัญหา เรื่องราวของความเดือดร้อนในมุมของตัวการเงิน บางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการหมุนเงินไม่ค่อยทัน ภาระค่าใช้จ่ายตลอดจนภาระหนี้สินอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ส่งผลถึงกระเป๋าสตางค์ของตัวท่านในช่วงของสองวันนี้นะคะ ในวันที่ สิบห้า สิบหก พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วย บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนะ เหตุแห่งการเสียทรัพย์หรือภาระค่าใช้จ่ายก็ยังมีเกิดขึ้นได้ การเดินทางไกลในช่วงของสองวันนี้ต้องระมัดระวังค่ะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ เป็นภพอริของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยู ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จ การเดินทางไกล ญาติผู้ใหญ่ ในช่วงระยะเวลานี้ ดาวอาทิตย์อาจจะให้ผลเสียกับเรือนชะตาของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวาย ในเรื่องราวของตัวการงาน หรือการมีปัญหาขัดแย้งของผู้ใหญ่ อาจจะมีเกิดขึ้นได้ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะต้องเข้าไปสะสาง ไปเคลียร์ ไปแก้ไข โดยเฉพาะในมุมของตัวธุรกิจการงานที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง การเดินทางการเข้าสังคม การติดต่อการเจรจา กับบริวารลูกน้อง ตลอดจนคนที่อ่อนวัยกว่า อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันได้ เรื่องราวของตัวปากเสียง หรือเหตุทะเลาะวิวาทอาจจะมีเกิดขึ้น อีกหนึ่งประเด็นที่เจ้าชะตาต้องระมัดระวังก็คือ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ ให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะอาจจะมีเกิดขึ้นได้ เหตุแห่งการเสียทรัพย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับในครอบครัวจะมีเกิดขึ้นค่ะ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ อุปสรรคปัญหา เรื่องราวของความวุ่นวาย ที่เจ้าชะตาอาจจะเจอมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็พอที่จะทุเลาเบาบางลงไป เป็นช่วงที่ดาวเสียโคจรไปอยู่ในเรือนที่เสีย กลับกลายเป็นให้ผลดี บางท่านก็อาจจะมีโชคฟลุกๆ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ของขวัญของกำนัล หรือของที่ถูกใจ ถ้าท่านใดที่มีญาติผู้ใหญ่ที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะทุเลาเบาบางลงไปค่ะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา พระเกศนะคะจะมาให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ท่านใดที่มีญาติผู้ใหญ่ที่มีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วย ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีโอกาสที่จะหายค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอหมอดี วินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญเสริมดวงชะตา ก็จะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตา ก็จะเป็นในมุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คู่ของคนรักก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ใครที่มีปัญหาปากเสียงหรือเหตุทะเลาะวิวาทนะคะ ก็จะมีโอกาสในการได้กระจะไกล่เกลี่ยนะคะ เรื่องราวของความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ในมุมของความรักก็จะปรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ ทิศทางในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของเจ้าชะตา ก็อยู่ในจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ บางท่านก็มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับคู่ครองคนรักของตัวท่าน ความรักความสัมพันธ์จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ ในเกณฑ์ในด้านดีของเจ้าชะตาก็คือ เจ้าชะตามักจะมีโชคค่ะ จากการสื่อสาร จากการเจรจา เจ้าชะตามักจะมีบริวาร ลูกน้อง หรือคนที่อ่อนวัยกว่า เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน โชคในมุมของตัวการเงินก็จะมีเกิดขึ้นได้ บางท่านก็มีโชคจากการเดินทางไกล คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนจะนำพาโชคมาให้กับเจ้าชะตา โดยเฉพาะโชคทางการเงิน ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตา ก็จะมีจังหวะทิศทางในด้านดี บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ บางท่านก็อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน โชคในมุมของตัวการงานจะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตามักจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบริวารค่ะ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน แต่โคจรไปอยู่ในเรือนชะตาที่เสีย อาจจะไม่ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านสักเท่าไหร่ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะค่ะ เมื่อโคจรเข้าสู่ในราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ จะให้ผลของความเป็นดาวอริก่อน อุปสรรคปัญหาเรื่องราวของความวุ่นวายก็อาจจะทุเลาเบาบางลงไป แต่ในมุมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้นะอาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ คนโสดอาจจะมีโอกาสเจอคนถูกใจเจอคนรู้ใจจากการเดินทางนะหรือบางท่านก็อาจจะได้รับข่าวคราวของคู่ครองคนรักที่เพิ่งเลิกรากันไป อาจจะส่งข่าวมาก็ได้ค่ะ ดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะ บางท่านก็อาจจะมีโชคจากการเดินทางไกล โชคจากความสูญเสีย ความเสียหายจะมีเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านจะมีโชคจากการเดินทางไกล หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคจากคนตายได้ค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีธนู และลัคนาราศีธนู ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ